แท้มันต้องมีสติกเกอร์สายคลองพาเพลินนะครับผม
นี่เป็นไงครับ
นี่ <laughs> เต็มคาราเบล
เตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยววันนี้เราจะบุกที่ไหนครับพี่เต
ของหนึ่งครับ
ของหนึ่งเดี๋ยวรู้จักครับหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวรู้จัก
นี่ ของแท้มันต้อง สายคลองพาเพลินครับผม หวานเจี๊ยบครับเดี๋ยวรู้ว่าลังแตกหรือเปล่า ไปครับผม นี่เราก็มาถึงสะพานคลองสองครับผม
ก็ออกมาไม่มีปลาไม่ได้ปลา
ถึงคลองสองครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปเรื่อยๆครับผม นี่มาเจอเจ้าถิ่นหวานเจี๊ยบครับ <laughs> สายคลองเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย เชยใช่ไหม ณทูลสายคลองครับ
ไม่เยอะ
เลาะยิงไปเรื่อยๆครับผม
หลังก็มาเลาะนี่เลย
เดี๋ยวก็
ลงมันไปยิงของสามอีก
จะเจอไม่เจอเดี๋ยวรู้กันอีกที
เมื่อวานผมก็เลาะมาไม่เจอเลยผมเลาะมาตั้งแต่คลอง6มาถึงคลอง2อ่ะเงียบ
สายคลองมันต้องเลาะใช่ไหมนะทูล
มันเงียบไปเลยเมื่อวัน
นะทูลสายคลองมันต้องเลาะใช่ไหม
ต้องรอดิ
ทำไมเลาะมันก็
เลาะมันได้ปลาดิ
ไม่ได้ปลาล่ะต้องเลาะหากันล่ะ แต่ดีว่าเราสายคลองมันคลองมันเยอะ
โอ้ทุกวันนี่วันละถังทุกวัน ไปนี่อ้อมนี่ เช้าจะไปหกแล้วพวกเขาบอกเฮ้ยอย่าไปเลย
ออกยิงปลาครับผม
เมื่อวานนี้ไปมาไม่ได้แดก
ตอนนี้เราก็ มาถึงคลองหนึ่งครับผม คลองสองไม่มีตัวครับ ก็เลย บุกมาถึงคลองหนึ่งครับกับพี่เตสองคนครับผม เรามาซื้อน้ำแข็งกันครับ เดี๋ยวรู้ครับ วันนี้จะหมานหรือจะแห้ว แต่บอกได้เลย คำว่าแห้วสะกดไม่เป็น
สายลุยไม่พูดเยอะ
สายลุยไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวรู้จักหวานเจี๊ยบโอเคครับติดตามรับชมครับผม เราก็มาถึง คลองหนึ่งแล้วครับผม นี่น้องๆครับนี่หวานเจี๊ยบครับ
เจี๊ยบครับ
เดี๋ยวโชว์ผลงานน้องๆหน่อยโอ้โหล่อปลาช่อนไซส์สวยครับระวังมันโดดลงคลองนะ
โอเคครับ
<laughs> น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฮาครับ
น้องชื่อฮาน้องคนชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์นะครับผม หวานเจี๊ยบครับ ถามน้องๆดูว่ามีตัวเปล่า
เด็ดครับจัด
<laughs> ทีเด็ดอะ
ว่าเด็ด
ยิ่งดึกน่าจะยิ่งเด็ดครับผม โอเคครับ เราก็หมานแล้วครับผม ติดตามรับชมครับไอตอนยิงอาจจะไม่ได้ถ่ายครับต้องขออภัยด้วย โอเคครับน้องฮาโดนแล้วครับ หวานเจี๊ยบเลย สายวิ่งครับสายวิ่ง ปลาขึ้นเด้งเรื่อยๆครับผม เยอะจริงครับ เดี๋ยวชมผลงานน้องฮาครับผม เอาเรื่อง ของแท้หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ
โอเคครับผม เอาครับพี่เต้ได้ครับผมไซส์สวยครับ หวานเจี๊ยบ
ของแท้ครับหวานเจี๊ยบ
ไซส์โคตรเด็ดอะ นี่ของเราครับผม โอเคครับ เอาพี่
ผมครับพี่
ครับผม นี่พี่อนุชานะครับผม หวานเจี๊ยบน้องๆครับ ไงพี่เต้ได้หลายตัวยัง ไซส์แม่งโอเคอยู่อ่ะ เอาเรื่อง หวานเจี๊ยบอ่ะ <laughs> นี่พี่ออสครับพี่ออสได้หลายตัวยัง
ได้ 4-5 ตัวพี่ ว่าไปยืนข้างล่างน่าจะเด้งดีกว่า มองแล้วมันขึ้นดี
เดี๋ยวมันก็เด้งผมว่าเด้งมันเด้งเรื่อยๆพี่นะ
ตัวใหญ่
ปาล์มก็มาครับผมขอบคุณครับปาล์ม หมานยัง
อะไรอ่ะ สวัสดีครับ
หมานยังอะปาล์มอะ
เต็มลังเต็มลัง
น้ำแข็งเหรอ อีของแท
นี้่
อุ้ยไซส์สวยด้วยครับ
นี่ครับ
แน่นอน
เครื่องดื่มเต็มลังครับ
เครื่องดื่มน้ำลัง
เนี่ย ครับ
โอเคครับผม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานครับ นี่ก็ผลงานของเราครับผม โอเคอยู่ครับ ไงป้าอ้ำ
ครับ
ยังใช้ได้อยู่วะ
เอาเปลี่ยนแล้วเอาปืนลำอีกลำหนึ่งไว้
เป็ด อ๋อไอลำนั้นน้องเอาไปแล้วเหรอ
ใช่ครับไว้แล้วครับ
เดี๋ยวดูหลังพี่เตครับผม โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง หวานเจี๊ยบครับ ไงพี่เต
พักยกก่อน พักยกก่อน
พักยกก่อนไง
ไม่ไหว
ของแท้เอาพี่อาร์มมาด้วยครับผม
มาครับผม
สวัสดีครับพี่อาร์ม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้โหบุกมาจาก
เป็นไงแม่น้ำพี่อ้ำ
บ้านนาเลยครับผม ของแท้ดูปลาก็ยังลอยปากอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่เลือก ยิงตัวใหญ่ครับ
วันที่ผมไปวันที่ก่อนไปวันที่
ใครเอายางวงมาก็ตายเลยวันนี้
ก็บอกพี่ยอดแล้วต้องโทรกำชับอ่ะ นี่
ย่าโดนด้วยอ่ะโธ่
ของแท้
ตายเลยออสตายคาที่เลยอ่ะ
ยิงกันมันเลยครับ
โอ้ยพี่มันจะดึงลวกคอโอ้ไม่ใช่
นั่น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  เนี่ยโอ้โห นี่เปิดตาเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งไปเอาจากออสมาเมื่อวานนะ
<laughs>
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รู้เห็นตะคุ่มตะคุ่ม
นี่ลูกดอกช่างออสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โหของแท้ ของดีของสามครับ สนใจติดต่อได้ครับนี่
กระบอกนี้ผมก็ขายไปด้วยเนี่ย
<laughs>
ใช่ใช่เลยเนี่ย
ใช่เลยนะ
นี่ดูตัว
นี่โอ้โห
โอ้โหเห็นตะคุ่มตะคุ่มเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อย แน่นอนครับ หวานเจี๊ยบ เป็นไงทัก
เงียบ
ฮะ มึงอย่าบอกว่าเงียบดิปลาทั้งนั้นเลย <laughs>
เนี่ยที่ถูกเบอร์มาพี่เห็นเป็นช่างโจ
อืม ช่างโจครับ
โอ้ ไม่โดน
สวยงามอยู่ครับผม
เก็บไว้ไม่ใช้ขายแม่งซะ
โอ้โหลูกดอกวิบวับนี่ งานสวยครับลูกดอกช่างออส ไม่ดีเลย
นะ
ไม่ดีเลย
ทำไม
พี่พันไว้เยอะเกิน
พันเยอะจัด
safety นะ
<laughs> พันไว้เยอะจัดน้องมันแกะออกยากเลยนะ
ต้องคัตเตอร์อ่ะ
<laughs> ของแท้
ต้องเอาคัตเตอร์มาตัดอ่ะ แต่ผมว่าดึกๆน่าจะเด้งอยู่
ดึกๆน่าจะเด้งครับ อ้าวสวัสดีครับน้องเฮง โอ้โหย
เดี๋ยวพี่
มาทีไรปลาลงทุกที
พี่ซุ่มมาก่อนตลอดอะ
<laughs> พอเจอแล้วโทรหาเลยเนี่ย
พี่อามาประมาณ204เมื่อกี้นะ
204เลยเหรอน่าจะกลับสองตลบอ่ะ
โอ้
ปลามันแอบลอยเว้ย โอ้โหที่แรกไหลมาไม่ไหวเลยเฮง
คนเช้าน่าจะพอได้อยู่นะ
ได้เรื่องอยู่
เดี๋ยวนอนเฝ้าเนาะ
ใช่
เนี่ยรอยเป๋ออกจากต่อน้ำ แบบคือมาถูก
นะครับไหนดูงานนะครับผม ไหนโชว์งานลูกดอก พี่ออสหน่อยครับ โอ้โหนี่ โอ้โหงานเนียนจริงๆครับนี่ขออนุญาตดึงมาหนึ่งครับ วิบวับครับผม สนใจติดต่อช่างออสได้เลยครับ โหลอะไรพี่ออส
นี่อย่างเดียวโหลละ380ครับผม
หวานเจี๊ยบ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพี่
087
087
330
330
6554ครับ
6554นะครับผมลูกดอก ช่างออสนะครับผม สายคลองของเรามีของดีครับผม หวานเจี๊ยบดูไซส์ดูไซส์ โอ้ ไซส์สวยครับ
หันหน้าให้
หันหน้าให้ดีไม่ยิงกอกปาก
ดูหาง
หวานเจี๊ยบเลย ไซส์สวยๆครับผม ดู ของแท้ครับ แอบลอยปะอ่ำ
ข่าวบันเทิง
โอ้ว่าเช้าน่าจะดีนะ
ผมว่ามีแต่ไซเนียดเย็นเนี้ย
ไซส์แม่งเอาเรื่องอ่ะโดนครับ ดูไซส์ครับ ปาล์มขึ้นยางเลยเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมายิง เข้าลูกตาเลยมึงอ่ะ
ต่อ อยู่ตามนี้
หวานเจี๊ยบ
ลูกดอกจานออส
ลูกดอกจันออสของสามครับ นี่ดู
เข้าตาทิ้งเลย
ไซส์ดูไซส์ไซส์สวยครับ เข้าตาจริงไหม
เข้าตา
หวานเจี๊ยบเลย ปลาเด้งขึ้นนะยิงเรื่อยๆครับเอาครับ แอบขึ้นแอบขึ้น แอบขึ้น โดนไหมครับโดนไหม โดนนี่เอาแล้ว เอาขาด พีขาด เสียดายจัง มึงงั้นเราหวานเจี๊ยบแล้วโอ้ ยิงปลาเชิงอนุรักษ์ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยิงปลาเชิงอนุรักษ์
มือผมไปโดนปัดมันเลย
โอ้ยโหยเกือบไปแล้ว โอ้โหนี่ใส่เป๋าเลยเหรอ
โอ้เป๋าไม่เคยได้ใช้เลยตอนเรียน
ของแท้ แน่นอนมาใส่ปลาแทน
ไม่ถึงโรงเรียนสักที จบหนังสือปีแล้วกระเป๋ายังใหม่กิ๊บ
โอ้ย ดูครับผมหวานเจี๊ยบ สายวิ่งครับผมพี่เต ปลาทั้งนั้นครับผมหวานเจี๊ยบ
ขึ้นยางรอเลย
โอ้โห
ปลาตกน้ำ
ปลาดิ้นหมดแล้วเอาชีพหายแล้ว หวานเจี๊ยบครับผม บอกเลย
สวยครับผม
ของแท้ โอเคครับผมติดตามรับชมครับ ขอยิงปลาก่อนครับผมเวลานี้ต้องยิงนะครับ ครับเตครับผม หวานเจี๊ยบครับ ดูผลงาน น้องเฮงโดนไหมน้องเฮง
โดน
โอ้โหสายวิ่งอะไรนะพี่ยามเงี้ยเกมซ้ำเกมซ้ำแม่ไม่ได้เลยคนนี้เห็นแวบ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 หน่อยเอาหน่อยเลย
ยามรุ่นเห็น
ยามยามยามนู่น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 
โอ้ย
โอ้โหเลี้ยวไปเลย หวานเจี๊ยบครับ ของแท้ เป็นไงน้องเฮง
หายเจี๊ยบ
นี่ พี่อาร์มเป็นไงโดนไหม โดนสิสายวิ่งโถ ของแท้มันต้องอย่างนี้ <laughs> โอ้โห หวานเจี๊ยบ นี่ครับ เหนื่อยไหมพี่
สุดจัดครับผม เอาแค่เหนื่อยครับเอาแค่หมด
เอาแค่หมดอะบอกเลย เอาพี่เต้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
อย่างนี้ต้นนี้
ดูผลงานผมครับ หวานเจี๊ยบ ของแท้ครับของหนึ่ง ของหนึ่ง สุดจัดอ่ะโอ้ยทีแรกไหลมายิงไม่ทันเลยสองกระบอก โอ้ต้องยกกระติกเลยเหรอ <laughs> ของจริงอ่ะ นี่พี่เต้เร็วลงแล้ว โอ้ยไซส์สวยด้วย
เดี๋ยวมันก็มา
อากาศแบบปิดนะนี่ตรงนี้ก็ร้อน
ใช่
โตไม่โต อากาศปิดครับ
ตอนนี้เริ่มร้อน
เริ่มร้อนแล้วเราอะร้อนเลย หวานเจี๊ยบครับผม นู่นพี่เต้เร็ว เอ้ยไม่เหลือหวานเจี๊ยบอีกแล้ว ของแท้ครับ โอ้โหข้างในก็ยิงครับ
วิ่งสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง
สายวิ่งครับ แน่นอน หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ
จัดไปให้เด็กมันดู
<laughs> ยิงให้เด็กมันดูหน่อย เอาน้ำยิง เอาแล้วครับ
เดี๋ยว
โดนไหมจานาม โดนไหม
อ้าวโธ่ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยจริง
มึงเหี้ยจริงๆเนี่ย <laughs> เฮงทะเลาะกับตัวเงินตัวทองเหรอ
ๆร้อน
โหดูไซส์ หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
เชิงครับทีหลังจากนั่นพี่จัด
โอ้โหแค่มือเดียวยกข้ามไปเลย โอเคครับผม
แท้
ครับพยายามโดนอีกแล้วครับผม ของแท้ โอ้โหดูไซส์ หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ หลังจะแตกครับแตกไปแล้วครับผมแตกข้างครับแตกข้าง
ของแท้
<laughs>
ต้องใส่คลองพาเพลิน
หวานเจี๊ยบเลยเอายิงโชว์ โอ้โหข้ามหลังไปเลย
ครับ ข้ามเหรอ มองไม่เห็น ยิงสุ่มมาแล้วเมื่อกี้ไฟมันส่อง ใส่
โอ้ยบันเทิงครับผม หวานเจี๊ยบครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ จังหวะยิงบางจังหวะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายครับผม
ผมก็ยิงอยู่
ผมก็กำลังยิงเหมือนกัน <laughs> หวานเจี๊ยบแล้วครับเอาน้องเฮงยิง <laughs> โอ้โหดูยิงกันจุบจับจุบจับไปหมดเลย เจี๊ยบครับน้องๆหวานเจี๊ยบเลยโอ้โห
โอ้โหเต็มลังครับผม
อะไรครับเนี่ยเขาเรียกว่าลังแตก หมานนะ
ลงคลิปไว้ไหนเดี๋ยวผมได้กดไลค์เลย
มานะ
นี่ เดี๋ยวพี่ไปตัดให้เลย
ครับผม
ของแท้
สวัสดีครับ
นะจะเจอเลยครับ
ไหนแล้วตายกยก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องๆหมานจัด
ครับผม
โอ้โห ยอมใจเลยครับ
ของแท้ต้องใส่ของพาเพลิน
ของแท้นะ แสดงว่าปาล์มเริ่มลง
ยังไงพี่
ของสองกว่าเรา
เด้งจัดเลยเหรอ
พี่ออสบอกเด้งเด้งจัดเลย
บอสระอู
อย่าถ่ายไม่โดน
อย่าถ่ายดิ
โอ้ยไอเราก็นึกว่าโดนไอ้ห่าเอ้ยแม่งตังหนับเลย อย่าถ่ายอย่าถ่ายไม่โดน หวานเจี๊ยบ
ไม่ใช่ผมปลดปืนไง
สุดยอดจริงๆครับผม
อ้าวไทยพูดไหน
หวานเจี๊ยบครับเดี๋ยวรู้เลยหวานเจี๊ยบเป็นไง นี่ครับดูผลงาน นี่ครับผลงาน นี่ในถังอีก ในถังอีกครับ
ลังแตก
ของแท้มันต้องลังแตกครับผม ดูนี่สายคลองพาเพลิน
เอาเรื่อง
วันครับเดี๋ยวขอถ่ายผลงานน้องๆหน่อยครับผม ของแท้หวานเจี๊ยบ
มาไกลอะปากเกร็ดอะปากเกร็ดอะ
ใส่เล่นมาเลย ใส่เล่นมาเลย
<laughs> มาจากปากเกร็ดเลยเหรอ
ปาเกตเอามอไซค์
โอ้โหมาซาเล้งอ่ะของแท้ครับผม
มาหาเพื่อน ผมอยู่คลองหนึ่งไง
แน่นอนครับ หวานเจี๊ยบ บุกคลองสองกันต่อครับ ครับผม เป็นไงทัก มีตัวโตไหม
มีตัวโตแต่มันขึ้นไกล
ขึ้นไกลมันขึ้นไวๆนะ ล้อไปดูนี่เลย ปลาเต็มเลยครับ โอ้พอมีไซส์ครับผม เจาะดู ของแท้แล้วครับผมสายวิ่ง วันนี้บุกยาวเลย คลอง3คลอง1คลอง2โอ้โห เยียบครับ นี่ดูปลาครับ
ของแท้
ของจริงครับนี่มาดู ผลงานครับ
ดูผลงาน
ของแท้มันต้องมีสติกเกอร์สายคลองพาเพลินนะครับผม
นี่เป็นไงครับ
นี่ <laughs> เต็มคาราเบล
ของจริง นี่เดี๋ยวพามาชม
มาดูผลงานพี่ออสบ้าง
ดูของพี่เต้นะครับนี่ตายเกลื่อน
โอ้ ผมอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ปลาผมนี่10 โลต้องมี
ผมลังยังไม่แตกเลย
โอ้รังพี่เตใหญ่จัด
พามาชม
ชมรังพี่เตครับ เปิดของพี่เตครับผม
นี่ครับสายคลองพาเพลินของจริง นี่ ลังนี้ถ้าเต็มนะรู้เรื่อง
<laughs> เต็มไม่ต้องมีถึง40อ่ะ
นี่ครับพามาชมผลงานแต่ละ นี่อีกนะครับ
ของแท้
นี่เป็นไง
ดูไซส์ดิโคตรสวย โอ้โหนู่น
เนี่ย
จริงครับ ป้าเป็นไงวันนี้ โอ้โห
สุดยอด
โอ้ปลาเสืออ่อนหมด ดูน้ำไม่เฉย
เนี่ย
ยิงโชว์ยิงโชว์หน่อย
เต็มคลองบอกได้คำเดียว ไม่ไหวไม่ไหวจะยิง
ครับ ยิง ให้ดูว่าตวงครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ
กลับจากคลองหนึ่งมานะครับปลาน็อกมาโดนคลองสองอีกครับตอนนี้ข่าวคลองหกก็ขึ้นอีก
สายวิ่งครับสายวิ่ง ของจริง
นี่
สายวิ่งครับสายวิ่ง โอ้โห
นี่ครับ ของแท้ของแท้
ดูครับ ลูกดอกอินดี้ครับผม หวานเจี๊ยบครับ โอ้ย ตอนนี้เราก็บิดมอไซค์กันมาจากคลองสองครับผม มาคลองหก โหบอกได้คำเดียวว่า
เอจูนหลอกมา
เฮ้ยสวัสดีครับผม
อะไรครับเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
อุตส่าห์ดูพี่ผมไปเปลี่ยนปืนมาเนี่ย
ครับผม สายวิ่งสายวิ่ง
ดูมันสู้ดูมันสู้ ซ้ายขวา
มีสู้มีสู้มีสู้ เฮ้ยมีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย
โอ้โหโดนหัว หัวแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยปลาเล็ดนะวะเนี่ย หัวโหนก
หัวโหนกหัวโหนก
โอ้กลางตัวเลย
ไม่เล็กนะ
ใครยิงมาวะเนี่ยหัวแตกเนี่ย ลอยสลิงอยู่เนี่ยหัวแตก หวานเจี๊ยบครับผม
แน่นอนครับหวานเจี๊ยบ ก็วันนี้ครับเสนอคำว่าลังแตกอีกแล้วครับผม ปืนยิงปลากระบอกใหม่ ชักสั้นครับโอเคเหมือนกันครับหวานเจี๊ยบ ดูครับ ผลงานแบบ หวานเจี๊ยบครับ ไซส์สวยๆ เดี๋ยวเรามาเทผลงานให้รับชมครับ เจี๊ยบ เต็มคาราเบลอีกแล้วครับ ยิงให้เด็กมันดู ของจริงอะไม่ต้องคุยเยอะ รู้จักไหมหวานเจี๊ยบ